วันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพูดแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นหัวข้อ ที่ชื่อว่าปริศนาธรรมกงอันหรือโกอานนะครับ ซึ่งพูดมาแล้ว ถึง สี่ร้อย กว่าข้อ วันนี้ก็จะพูดถึงข้อ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ เป็นโกอันที่ผมรวบรวมไว้ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของ หลักธรรม ของปรมาจารย์ไว้หลาง ที่เรียกว่าคำสอนไว้หลาง คำสอน ไว้หลางนะครับ ไว้หลางหรือหุยเนิ้ง นะครับ ข้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านปรมาจารย์ไว้หลาง ได้พูดไว้ว่านะครับ ทั้งถูกและผิด สลัดให้พ้นจากจิตที่คิดปรุงแต่งนะครับ โดยมีเนื้อหาสาระ ดังนี้ การเสาะแสวงหาความสว่างไสวให้แก่จิตของตน ไม่ว่าจะแสวงหาจากที่อื่นใดบนโลกใบนี้ นับเป็นความแปลกประหลาดที่พิลึกกึกกือยิ่ง เปรียบเสมือนการเที่ยวแสวงหาเขา ของกระต่าย และเป็นที่รับรู้กันว่าความเห็นที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐินั้น เป็นสิ่งที่ถูกขนานนามว่าเป็นเลิศเหนือโลก ตรงข้ามกับความเห็นผิดหรือมิจฉาทิฏฐิ เป็นสิ่งที่ถูกขนานนามว่าจิตข้องอยู่ในโลกียวิสัยนะครับ เมื่อใดความคิดความเห็นหรือทิฏฐิทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิก็ตาม ถูกสลัดพ้นไปจากจิตที่คิดปรุงแต่งได้แล้ว เมื่อนั้นโพธิจิตหรือจิตเดิมแท้ก็จะปรากฏอย่างฉับพลันนะครับ นี่คือข้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ชื่อว่า ทั้งถูกและผิดนะสลัดพ้นไปจากจิตที่คิดปรุงแต่งนะครับ ต่อไปข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบ ชื่อว่าสโลกหรือปริศนาธรรมคือ มหาธรรมนาวา สโลกหรือปริศนาธรรมคือ มหาธรรมนาวานะครับ สโลกหรือปริศนาธรรมทั้งหลายนั้น มีเป้าหมายจะให้พุทธสาวกแห่งนิกายฉับพลันหรือทยานะโดยเฉพาะและสโลกทั้งหลายถูกขนานนามว่ามหาธรรมนาวา คือพาหนะที่จะใช้เล่น ข้ามฝั่งสังสารวัฏ โดยปรมาจารย์แห่งนิกายทยานะหรือเซนพิจารณาแล้ว เมื่อใดปรมาจารย์นิกายเซนพิจารณาแล้วท่านก็จะรู้แจ้งชัดว่าปัญญาญาณของผู้เป็นศิษย์ หรือผู้เป็นพุทธสาวกนั้นตกอยู่ภายใต้ความมืดบอด ท่านก็จะเฝ้ารอคอยต่อไปแต่เมื่อการเวลาที่เหมาะสมแห่งการตรัสรู้ของผู้เป็นศิษย์มาถึง นั่นก็คือภาวะที่ผู้เป็นศิษย์รู้แจ้งต่อจิตเดิมแท้ของตนหมายความว่าภายในระยะเวลาแวบเดียวเท่านั้น ผู้เป็นศิษย์ก็เข้าถึงพุทธภาวะอย่างฉับพลันนะครับ นี่คือ การบรรลุธรรมแบบเซนนะครับ ก็ความจริงก็คือการบรรลุธรรมแบบพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ซึ่งปรมาจารย์ไว้หลางบอกว่าเมื่อใดปรมาจารย์แห่งนิกายเซนพิจารณาแล้ว หมายถึงนิกายเซนแต่ละรุ่นนะครับ ท่านก็จะรู้แจ้งชัดว่าปัญญาญาณของผู้เป็นศิษย์ผู้เป็นพุทธสาวกนั้นตกอยู่ภายใต้ความมืดบอด ท่านก็จะเฝ้ารอต่อไปแต่เมื่อการเวลาที่เหมาะสมแห่งการตรัสรู้ของผู้เป็นศิษย์มาถึง นั่นก็คือภาวะที่ผู้เป็นศิษย์รู้แจ้งต่อจิตเดิมแท้ของตนหมายความว่าภายในระยะเวลาแวบเดียวเท่านั้นผู้เป็นศิษย์ก็เข้าถึงพุทธภาวะอย่างฉับพลันนะครับ นี่เรียกว่าการบรรลุแบบเซน ต่อไปเมื่อ ต่อไปข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ข้อ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มีชื่อหัวข้อว่าเมื่อองค์พุทธอุบัติขึ้นในนครกวางตุ้ง คำว่าองค์พุทธะเนี่ย หมายถึงท่านปรมาจารย์ไว้หลางได้อุบัติขึ้นในนครกวางตุ้งนะครับ ทางตอนใต้ของจีนนะครับภาคใต้ของจีน ก่อนจะจบธรรมบรรยายหรือธรรม ธรรมเทศนาหรือธรรมบรรยายว่าด้วยวัชระเฉติกะปรัชญาปรมิตาสูตร หรืออีกนามหนึ่งคือมหาปรัชญาปรมิตาสูตรพระสังฆราชไว้หลางกล่าวสรุปแก่ผู้ฟังธรรมเทศนาณวิหารไทฟันดังนี้ บัดนี้ในวิหารแห่งไทฟันนี้มาไว้หลางได้แสดงธรรมให้ท่านฟัง ถึงหลักธรรมแห่งคำสอนแห่งนิกายฉับพลันหรือนิกายทยานะสิ้นสุดลงแล้ว ขอให้มวลมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่เรียกว่าเวไนยสัตว์ บนโลก ซึ่งล้วนแต่ มีธรรม มาธาตุแห่งความเป็นพุทธะ ประจำอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนและสัตว์ทั้งหลายแล้ว ขอให้ทุกคนเข้าใจสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต จนสามารถบรรลุถึงความเป็นพุทธะทุกๆคนเถิด นี่คือคำกล่าว ของ ปรมาจารย์ไว้หลางนะครับ หลังจากเทศนา ว่าด้วยวัชรสูตรจบลงนะครับ ต่อไป ข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง เมื่อองค์พุทธอุบัติขึ้นในนครกวางตุ้งตอนที่สองนะครับเมื่อกี้ตอนที่หนึ่งนะครับข้อสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตอนที่สองเมื่อองค์ พุทธอุบัติขึ้นในนครกวางตุ้งตอนที่สองนะครับ เมื่อพุทธศาสนิกชนแห่งวิหารไทฟั่น ฟังธรรมกถาที่พระสังฆนายกเวลากล่าวจบแล้วข้าหลวงไหว แห่งซิวเจาและพวกข้าราชการ รวมทั้งนักศึกษาฝ่ายเต๋าแห่งลัทธิเต๋าเต้อจริง ตลอดถึงชาวบ้านทั้งหลายเข้าใจอย่างถ่องแท้ ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ส่งผลให้จิตของผู้ฟังธรรมเทศนา เข้าถึงความสว่างไสวในพุทธธรรมอย่างทั่วถึง ซึ่งบรรดาผู้ฟังทั้งหลายในวันนั้น ก็ได้ทำความเคารพ ต่อพระสังฆนายกองค์ที่หก และเปล่งเสียงอุทานเป็นเสียงเดียวกันว่าสาธุสาธุ ใครจะนึกว่าณบัดนี้พระพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นในนครกวางตุ้งนะครับ นี่คือจบ ที่คำญาติโยมเขาก็ อุทานทำว่า ใครจะนึกว่าณบัดนี้พระพุทธเจ้าหมายถึงตัว ของท่านปรมาจารย์ไว้หลางนะครับได้อุบัติขึ้นในนครกวางตุ้งนะครับ สอนไว้ลาง ยังมีต่อไปอีกนะครับในข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม ชื่อว่าโพธิปัญญาหรือปัญญาญาณพบได้ในจิต โพธิปัญญาหรือปัญญาญาณแห่งจิตซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตนั้น สามารถหาพบได้ในจิตของเราเอง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องแสวงหาอริยสัจธรรม หรือความจริงแท้แห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตอีก ขอแต่เพียงท่านฟังสโลกของอาตมา ไว้หลางนะครับ อีกทั้งต้องประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจัง ท่านก็จะพบแดนสุขาวดีแห่งจิตของท่าน แท้จริงแล้วภาวะสภาวะธรรมแห่งแดนสุขาวดีนั้น ดำรงอยู่ตรงเบื้องหน้าของเราทุกๆคนแล้ว ท่านผู้คงแก่เรียนหรือวิญญูชนทั้งหลายจงปฏิบัติตามคำสอนในสโลกของอาตมานี้เถิด ท่านก็จะประจักษ์แจ้งหรือบรรลุถึงพุทธภาวะหรือจิตเดิมแท้ที่ทุกคนมีอยู่มีอย่างฉับพลันนะครับ นี่คือข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม ที่ชื่อว่า โพธิปัญญาหรือปัญญาญาณหาพบได้ในจิต นะครับ ต่อไปข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ทั้งสมาธิและปัญญาคือสิ่งเดียวกัน สมาธิและปัญญา หรือปรัชญาคือสิ่งเดียวกัน สมาธิและปัญญาควรเปรียบได้กับอะไรเล่า สภาวธรรมทั้งสองชื่อดังกล่าวควรจะเปรียบกับตะเกียงและแสงของมันเอง มีตะเกียงก็มีแสงสว่าง มีไม่มีตะเกียงก็ไร้แสง ตะเกียงนั่นแหละคือตัวแท้การแท้ของแสงสว่าง และแสงสว่างของตะเกียงนั้น ก็เป็นเพียงสิ่งที่แสดงออกของตะเกียง โดยชื่อฟังดูสองอย่างที่แตกต่างกัน แต่โดยสาระหรือเนื้อแท้ของสองสิ่งนี้แล้ว มันเป็นของอย่างเดียวกันหรือเป็นสิ่งเดียวกัน สรุปว่าสมาธิและปัญญาหรือปรัชญาคือสิ่งเดียวกันนะครับ นี่คือข้อ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ที่ชื่อว่าทั้งสมาธิและปัญญาคือสิ่งเดียวกันนะครับ ต่อไปข้อ สี่ร้อยแปดสิบห้า สรรพสิ่งไร้สภาวะและลักษณะ สรรพสิ่งไร้สภาวะและลักษณะนะครับ สิ่งทุกสิ่งที่มันดำรงอยู่ในโลกนี้ใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่เลว เป็นสิ่งที่สวยงามเกลียด ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติเรียกขานกันทั้งสิ้น แท้จริงแล้วสรรพสิ่งไร้สภาวะและไร้ลักษณะ และไร้และโดยแท้จริงแล้วสรรพสิ่งบนโลก มีสภาวะและลักษณะแห่งความว่างอย่างเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุที่เราประจักษ์แจ้งชัดต่อสรรพสิ่งว่าไร้หรือว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆ ดังนั้นหากเราต้องโต้เถียงและทะเลาะวิวาทะกันต่อกัน เราควรประพฤติปฏิบัติต่อกันอย่างกัลยาณมิตร หรือปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ ตลอดถึงไม่ควรคิดนึกที่จะแก้แค้นหรือชิงชังผู้อื่นนะครับ นี่คือสรรพสิ่งไร้สภาวะและลักษณะ ต่อไปข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบหก ชื่อว่าเราคือผู้จับตัวเองใส่กรงขังแห่งความทุกข์ ในการฝึกฝนและอบรมจิตตนเองเพื่อมิให้ความนึกคิดปรุงแต่งของเราก่อให้เกิดความทุกข์หรือความเศร้าโศก ก็ต้องปฏิบัติต้องประพฤติปฏิบัติด้วยมรรควิธีปล่อยให้อดีตเป็นอดีต ด้วยมรรควิธีนะครับ ปล่อยให้อดีตเป็นอดีตนะครับ และต้องไม่เผลอให้ความคิดปรุงแต่งทั้งหลายที่เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตปัจจุบันและอนาคต ที่จดจำมาคิดปรุงแต่งใหม่จนคิด ติดต่อกันเป็นห่วงโซ่วนเวียนไม่จบสิ้น ทั้งนี้หากเรามิอาจหยุดยั้งความคิดปรุงแต่ง ถึงเรื่องราวในอดีตปัจจุบัน และอนาคตออกจากจิตแล้วก็หมายความว่าตัวเราเองคือผู้ที่จับตัวเองใส่กรงขังแห่งความทุกข์ นี่คือสิ่งที่ จะบอกกล่าวกันนะครับว่าเราอย่า จับตัวเองเข้ากรงขังเออไม่มีใครจับแล้วเราก็จับตัวเองนะครับ นี่คือข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบหก เราคือผู้จับตัวเองใส่กรงขังแห่งความทุกข์คือเราคิดขึ้นมาเองสร้างความทุกข์ขึ้นมานะครับทุกข์มันก็เกิดขึ้นมาถ้าเราไม่สร้างความทุกข์ทุกข์ก็ไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นความทุกข์ที่มีที่เกิดที่เป็นเพราะเราสร้างมันขึ้นมาด้วยความคิดด้วยจิตที่คิดปรุงแต่ง ต่อไปข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบ เจ็ด ชาวพุทธนิกายชื่อว่าชื่อหัวข้อว่าชาวพุทธนิกายเซนนิกายฉับพลันไม่ติดข้องกับโลกียธรรม สภาวธรรมที่พึงตระหนักอีกประการหนึ่งนั้น ก็คือหากว่าเราไม่ยอมให้ความคิดปรุงแต่งเกี่ยวเกาะหรือความคิดข้องอยู่กับรูปธรรมและนามธรรมใดๆก็จะทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของสิ่งทั้งหลาย ทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมอีกทั้งยังส่งผลให้เราบรรลุหรือรู้แจ้งชัด ต่อสิ่งทั้งปวงว่าล้วนเป็นมายาภาพ กระทั่งจิตหลุดพ้นจากโลกียธรรมทั้งมวล ก้าวข้ามสู่ฟากอีกฟากฝั่งหนึ่งคือฝั่งโลกุตตรธรรม หรือฝั่งโน้น ด้วยเหตุนี้ชาวพุทธนิกายฉับพลันหรือทยานะจึงถือเอาความไม่ข้องติดกับโลกียธรรม ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญของชาวโลก และเป็นหลักธรรมคำสอนที่เป็นต้นตอแห่งโลกียธรรม นี่คือชาวพุทธ ฉับพลันไม่ติดข้องอยู่กับโลกียวิสัยนะครับโลกียธรรม ข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับต่อไปข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ที่ผมจะเรียนกับท่านก็คือข้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ชื่อว่ารู้แจ้งต่อสภาวธรรมที่แท้แห่งสรรพสิ่ง เป็นข้อที่สิบแล้วนะครับ เราถือเอาทางเอาการรู้แจ้งหรือการตรัสรู้ว่าเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือนำทางเรา คือและคือสิ่งสูงสุด ของปัญญาญาณแห่งจิตเราถือเอาความรู้แจ้งชัดต่อสภาวธรรมที่แท้แห่งสรรพสิ่ง ว่าเป็นเครื่องชี้นำหรือเข็มทิศนำทาง จากฝั่งโลกียธรรมสู่โลกุตตรธรรม นี่คือมรรคาหรือหนทางที่ดีที่สุดอีกทั้งถือเอาจิตประภัสสรหรือความบริสุทธิ์แห่งจิต ว่าเป็นเครื่องนำทางสู่โลกุตตรธรรม นั่นเป็นเพราะจิตประภัสสรตามสมมุติของชาวโลก คือ คุณค่าอันประเสริฐของชีวิตนะครับจบนี่ครับ นี่คือ หลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์ไว้หลางนะครับซึ่งผมนำมา เรียนกับท่านผู้ฟังและก็เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้เช่นเดิมนะครับก็ขอยุติเพียงแค่นี้ ผู้ใดที่อยากจะสงสัยต้องการ รู้คำตอบนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซนก็ดีหรือ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ดีนะครับ ก็โทรศัพท์มาคุยมาสอบถาม ที่กับผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว พบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ